สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องทายาทมังกรหยวนนะครับ ก็มาเจอกันในบทที่ 88 นะครับ ความเดิมจากตอนที่แล้วโจหยวนก็กำลังปะทะกับจูอิงนะ แล้วก็ ทิ้งประโยคสุดท้ายเอาไว้นะ ประโยคอันก้ำกึ่ง เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ
คำเตือน คลิปนี้เป็นการสปอยเนื้อหาจาก Dragon Prince Yuan ขยายความตัวละคร เนื้อเรื่อง ระดับพลัง ความสัมพันธ์โดยละเอียด โดยนำบทความมาตีความใหม่ และก็เรียบเรียงใหม่ มีการแสดงภาพ AI เป็นการอ้างอิงตัวละคร ทุกตัวละครไม่มีตัวตนอยู่จริง
บทที่ 88 สกัดกั้น ถ้าจะพูดถึงความแข็ง เจ้าไม่แข็งเท่าข้าหรอก ในป่าที่ถูกทำลายนั้น โจหยวนคลายหมัดของเขาลงอย่างช้าๆ คู่ต่อสู้ของเขาไม่สามารถได้เปรียบแม้แต่น้อยในการปะทะกัน เห็นได้ชัดว่าเมื่อโจหยวนได้เปิดใช้งานเกล็ดงูใหญ่ครอบคลุม และอัคราหยวนมือทองคำดำระดับ 3 ของเขา เขาก็ได้รับพลังที่สามารถเผชิญหน้ากับผู้ที่มีพลังสภาวะเบิกเนตรได้โดยตรงเลยทีเดียว เฮ้เจ้าอย่าพูดจาลามกแบบนั้นนะ ขณะที่โจหยวนกำลังพอใจกับตนเองในใจลึกๆ จู่ๆเสียงของลู่หลัวก็ดังขึ้นจากทางด้านหลัง โจหยวนตกตะลึง ความสับสนปรากฏบนใบหน้าของเขาขณะหันไปมองลู่หลัวที่กำลังหน้าแดงและกำลังจ้องมองมาที่เขา ลู่หลัวหน้าแดงพูดอย่างจริงจังว่า อีกฝ่ายเป็นผู้หญิง นางจะเปรียบเทียบความแข็งกับเจ้าได้ยังไง จู่ๆโจหยวนรู้สึกว่าราวกับโดนฟ้าผ่าจนภายนอกไหม้เกรียม ใบหน้าของเขามีสีเขียวสลับขาว เขาตกตะลึงขณะจ้องมองลู่หลัว ผ่านไปนานพอสมควร กว่าความเขินอายจะเข้าครอบงำความโกรธของเขาในที่สุดขณะที่เขาตะโกนว่า นี่เจ้า เงียบไปเลย เขากำลังพูดถึงความแข็งของหมัดของเขาอย่างชัดเจน ลู่หลัวไปเรื่องอื่นได้อย่างไร ในบริเวณใกล้เคียงจูอิงได้ยินคำพูดของลู่หลัว ก็ทำให้ใบหน้าน่าเกลียดอยู่แล้วของนางบิดเบี้ยวไปในทันที ขณะเดียวกันอกที่สุกงอมของนางก็ขึ้นลงด้วยความโกรธราวกับว่ามันกำลังจะระเบิด วันนี้ ข้าจะฆ่าเจ้า เสียงตะโกนของจูอิงสั่นสะท้านด้วยความโกรธตูม พลังหยวนสีแดงสดพุ่งออกมาจากร่างของนางราวกับเปลวไฟที่โหมกระหน่ำ พื้นดินด้านล่างเริ่มละลายปล่อยความร้อนอันน่าสะพรึงกลัวออกมา มือปีศาจแดง ด้วยความคิดจูอิงปล่อยเปลวไฟสีแดงเข้มที่กลายเป็นมือลุกเป็นไฟขนาดยักษ์ตบลงมาที่โจหยวนอย่างรุนแรง โจหยวนไม่กล้าที่จะรอช้า พลังหยวนสีทองเข้มพุ่งออกมากลายเป็นโดมป้องกัน ตูมตูม มือที่ลุกเป็นไฟยังคงตบอย่างดุร้ายทำให้โดมหยวนสีทองเข้มสั่นไหวยังไม่มีที่สิ้นสุด แม้ว่าโดมจะยังสั่นไหวอยู่ แต่สุดท้ายก็สามารถทนทานและไม่ถูกทำลาย หลังจากตบไปราวๆ10 ครั้ง จูอิงก็ค่อยๆกลับมามีสติอีกครั้ง ดวงตาของนางเริ่มมีแววจริงจัง การแลกเปลี่ยนในกรอนหน้านี้ บอกนางได้ว่าเด็กหนุ่มที่อยู่ตรงหน้านางไม่ง่ายที่จะจัดการ พลังหยวนของเขามีมากมายและเข้มข้น เหนือกว่าระดับเส้นทางสวรรค์ขั้นต้นมาก ในความเป็นจริงแล้วมันเทียบได้กับระดับเส้นทางสวรรค์ขั้นสูงเลยทีเดียว ยิ่งไปกว่านั้น พลังหยวนสีทองเข้มยังมีระดับที่สูงมาก มันจึงไม่หวั่นไหวแม้ปะทะกับพลังหยวนโดยตรงเช่นนี้ ข้าไม่เชื่อหรอกว่าข้าจูอิง จะไม่สามารถรับมือกับระดับเส้นทางสวรรค์อย่างเจ้าได้ ความโกรธจูอิงถูกปกคลุมขึ้นมาอีกครั้ง โดยการจับมือของนาง พัดสีแดงเพลิงก็ปรากฏขึ้น พื้นผิวของพัดเต็มไปด้วยลวดลายคล้ายดังไฟ ขนนกแต่ละอันก็ลุกโชนด้วยเปลวเพลิง เห็นได้ชัดว่าขนนกเหล่านี้ดึงมาจากสัตว์อสูรหยวนประเภทไฟชนิดหนึ่ง ลองห้าวิหกแห่งเปลวเพลิงของข้าดู มือของจูอิงกระตุกขึ้นมาพัดขนนกพัดออกไปทำให้เกิดคลื่นยักษ์พลังหยวนสีแดงเพลิงขนาดยักษ์ พลังหยวนแปลงเป็นเปลวเพลิงอันยิ่งใหญ่ปกคลุมท้องฟ้าราวกับฝนไฟขณะที่มันโจมตีโจหยวน ไฟทุกหยดซ่อนเร้นขึ้นอันปั่นป่วน ที่ระเบิดและปลดปล่อยพลังทำลายล้างมหาศาลเมื่อได้สัมผัสกับมัน ฝนไฟดูเหมือนจะกลืนกินโจหยวนขณะที่พู่กันหยวนรวมสวรรค์ในมือของเขาเริ่มขยายออกมา แขนของเขาสะบัด ขนสีขาวราวกับหิมะก็แผ่ขยายออกและพันรอบตัวเขาก่อตัวเป็นโล่ ปังปัง ฝนไฟปะทะกับโล่ที่ทำมาจากพู่กัน ส่งผลให้เกิดการระเบิดอย่างรุนแรงดูเหมือนว่าจะเผาไหม้ได้แม้แต่กระทั่งอากาศโดยรอบ การระเบิดเกิดขึ้นชั่วขณะหนึ่งโดยทำให้ขนสีขาวราวกับหิมะกลายเป็นสีแดง แต่แล้วปลายพู่กันสั่นขณะที่ขนพู่กันกลับคืนสู่สภาพปกติอย่างรวดเร็ว แม้ว่าพู่กันหยวนรวมสวรรค์ในปัจจุบันจะเป็นเพียงอาวุธ ระดับดำทมิฬขั้นกลางเท่านั้น แต่ใช้วัสดุที่น่าทึ่งมาก ดังนั้นจึงไม่สามารถเผาขนของพู่กันได้ หลังจากป้องกันฝนไฟได้แล้ว จากโจหยวนก็ไม่รีรอ ร่างกายของเขาพุ่งออกไปอย่างรวดเร็ว เส้นขนสีขาวราวกับหิมะกลับกลายเป็นรูปดอกบัวตูมอีกครั้ง รวดเร็วราวกับสายฟ้าที่พุ่งเข้ามาหาจูอิง กริ๊ง พัดของจูอิงปิดกั้นในแนวนอนขณะที่ริมฝีปากของนางแยกออกพ่นลูกพลังหยวนสีแดงเพลิงใส่หน้าของโจหยวน พลังหยวนสีทองเข้มพุ่งออกมาจากจมูกของโจหยวนปิดกั้นลูกไฟเอาไว้ กริ๊งกริ๊งกริ๊งการแลกเปลี่ยนระหว่างทั้งสองคนนั้นรวดเร็วราวดังสายฟ้าแลบ ปลายพู่กันและพัดปะทะกันครั้งแล้วครั้งเล่าด้วยเสียงโลหะกระทบกันกับประกายไฟที่ปะทุขึ้น ขณะที่ทั้งสองกำลังต่อสู้กันนั้น ลู่หลัวก็มาถึงที่ข้างๆเจ้าน้ำแข็งน้อยที่ติดอยู่ มือเล็กๆของนางเอื้อมออกไปในขณะที่พลังหยวนอันน่าประหลาดใจเริ่มไหลออกมาจากร่างของเจ้าน้ำแข็งน้อย และโจมตีแส้สีแดงเพลิง ลู่หลัวกัดฟันแน่น นางผู้หญิงบ้า ข้าจะแสดงให้เจ้าได้เห็นถึงความสุดยอดของข้า หลังจากที่ข้าปลดปล่อยเจ้าน้ำแข็งน้อยได้แล้ว จูอิงสัมผัสได้ถึงการกระทำของลู่หลัวทำให้คิ้วของนางขมวดขึ้นด้วยความรำคาญที่พลุ่งพล่านขึ้นภายใน เดิมทีนางคิดว่าจะจัดการกับโจหยวนได้อย่างง่ายดาย ใครจะไปคาดคิดว่าเขาจะกลายเป็นคนที่ทรงพลังมากขนาดนี้ทำให้นางไม่สามารถดึงตัวเองออกไปได้ หากลู่หลัวสามารถปล่อยเจ้านกน้ำแข็งออกไป การรวมพลังของเขาเข้าด้วยกันจะทำให้ฝ่ายของจูอิงตกอยู่ในสถานการณ์อันตราย ข้าต้องจัดการไอ้เด็กเวรนี่ให้สิ้นซากแววตาที่มุ่งมั่นและไร้ความปราณีฉายผ่านในดวงตาของนาง ไม่นานหลังจากนั้นร่างของนางก็ถอยห่างออกไปอย่างกระทันหัน นางกำพัดขนนกสีแดงเพลิงขณะที่นางสูดหายใจเข้าลึก แสงเย็นวาววับในดวงตาของนางศาสตร์หยวนระดับสวรรค์ชั้นเล็ก ห้าวิหกเปลวเพลิง นางขบปลายลิ้นแล้วคายโลหิตออกมาซึ่งตกลงบนพัดก่อนจะฟาดฟันอย่างรุนแรง เปลวเพลิงสีแดงสดพุ่งขึ้นและกลายเป็นลูกไฟ เหนือลูกไฟนั้นสามารถมองเห็นนกห้าตัวกำลังเต้นรำอยู่กลางอากาศได้อย่างเลือนลาง อักขระแห่งแสงลอยวนอยู่ไปรอบๆลูกไฟนั้น ขณะที่คลื่นความร้อนอันน่าประหลาดใจแผ่กระจาย การปรากฏตัวของลูกไฟทำให้เกิดความร้อนระอุไปทั่วป่า โจรู้สึกราวกับว่าลูกไฟจะระเบิดเป็นเปลวเพลิงได้ทุกเมื่อ การแสดงออกของโจหยวนกลายเป็นเคร่งขรึม ลูกไฟนั้นคล้ายกับมวลพลังอัดแน่น มันมีพลังทำลายล้างมหาศาล ไม่ต้องพูดถึงระดับเส้นทางสวรรค์เลย แม้แต่ผู้ที่อยู่ระดับสภาวะเบิกเนตรก็ถูกเผาเป็นเถ้าถ่านในทันทีถ้าถูกมันโจมตี ลู่หลัวเองสัมผัสได้ถึงเช่นเดียวกัน ก็ตะโกนอย่างรีบร้อน โจหยวน รีบถอยออกมาเร็วเข้า นั่นเป็นศาสตร์หยวนระดับสวรรค์ชั้นเล็ก พลังของมันช่างน่าเหลือเชื่อ โจหยวนไม่ขยับเขยื้อน พลังหยวนใต้เท้าของเขาลอยขึ้นไปในอากาศ ขณะที่ท่าทางของเขาเปลี่ยนเป็นจริงจัง นิ้วทั้งห้าเหยียดออก ขณะที่สายฟ้าพุ่งออกมาจากฝ่ามือของเขาอย่างกระทันหัน ถ้างั้น เจ้าก็ควรได้ลองชิมศาสตร์หยวนระดับสวรรค์ชั้นเล็กของข้าบ้าง ความกระหายในการต่อสู้พลุ่งพล่านในดวงตา นี่เป็นครั้งแรกที่เขาจะได้ใช้ศาสตร์นี้หลังจากเรียนรู้มันแล้ว ซึ่งทำให้เขาสนใจว่ามันจะทรงพลังมากขนาดไหน สายลมและสายฟ้ารวมตัวกันบนฝ่ามือของโจหยวน เขาหายใจเข้าออกช้าๆกว่า10 ครั้ง ลูกบอลสายฟ้าสีเขียวดำกว้างหลายนิ้วปรากฏขึ้นในมือ มหาวายุอัศนีบาตคลืดแขนของโจหยวนเหวี่ยงออกไป ลูกบอลสายฟ้าสีเขียวดำพุ่งออกไปพร้อมกับเสียงดังกึกก้อง และแล้วบอลไฟและบอลสายฟ้าวายุก็ปะทะกันตูม พายุพลังงานที่ไม่อาจบรรยายได้ก่อตัวขึ้น อากาศเต็มไปด้วยเสียงไฟและสายฟ้า ป่าในรัศมี100 ฟุตกลายเป็นดินแดนรกร้าง ในขณะที่พื้นดินถูกเผาไหม้จนดำมืด ร่างของจูอิงปรากฏขึ้น รูปร่างของนางในตอนนี้ช่างดูน่าสมเพชมาก นางถูกโจมตีในก่อนหน้านี้ด้วยคลื่นกระแทกที่บ้าคลั่งทำให้พลังและเลือดในร่างกายของนางสั่นคลอน มีร่องรอยของเลือดปรากฏที่มุมปาก เขาควรจะตายด้วยสิ่งนี้แล้ว จูอิงกัดฟันขณะที่มองไปด้านหน้า ฝุ่นค่อยๆจางลง ใบหน้าจูอิงกลับกลายเป็นน่าเกลียดอีกครั้ง ร่างของโจหยวนยังคงไม่ขยับจากจุดนั้นแม้แต่น้อย แม้ว่าจะมีโล่แสงที่เหมือนกระดองเต่าปรากฏขึ้นตรงหน้า โล่แสงนี้เองที่คอยปกป้องโจหยวนจากคลื่นกระแทก เยี่ยมไปเลยโจหยวน ลู่หลัวส่งเสียงเชียร์ใกล้ๆ ดวงตากลมโตของนางเต็มไปด้วยความประหลาดใจ นางไม่คาดคิดเลยว่าความแข็งแกร่งของโจหยวนจะเพิ่มขึ้นถึงระดับนี้ เมื่อพวกเขาได้พบกันอีกครั้ง ความแข็งแกร่งของจูอิงนั้นไม่น้อยหน้าไปกว่าตัวนางเองอย่างแน่นอน ถึงกระนั้นจูอิงก็ไม่สามารถได้เปรียบในการต่อสู้ เป็นที่ชัดเจนแล้วว่าโจหยวนเติบโตอย่างรวดเร็วมาก นับตั้งแต่เข้าสู่ดินแดนซากนักบุญศักดิ์สิทธิ์ จูอิงกัดฟันแน่นด้วยความโกรธ จนเกือบจะทำให้ฟันแตก นางจ้องมองไปที่โจหยวนพร้อมกับยกคิ้วขึ้น โจหยวนเหรอ พอคิดดูดีๆชื่อนี้คุ้นหูดีจังหลังจากคิดอยู่สักพักนางก็จำได้ในที่สุด ถ้างั้นก็คือศัตรูคู่อาฆาตของอูหวงสินะจูอิงหัวเราะออกมาอย่างเย็นชา ดีละศัตรูของเจ้าก็อยู่ที่นี่ด้วย ข้าจะเรียกมันมาเล่นกับเจ้าทันทีที่คำพูดสุดท้ายหลุดออกจากปากของนางนางก็โบกมือในขณะที่ลูกไฟพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าลูกไฟระเบิดออกส่งผลให้เกิดคลื่นที่แปลกประหลาด เมื่อเห็นเช่นนี้ดวงตาโจหยวนก็หลีลงเล็กน้อยอูหวงก็อยู่ที่นี่ด้วยงั้นเหรอไม่นานหลังจากนั้นหลังจากที่จูอิงส่งสัญญาณออกไปโจหยวนได้ยินเสียงลมพัดแรงเข้ามาหาพวกเขาในที่สุดเขาก็ได้เห็นหมอกที่อยู่ไกลออกไปเป็นระลอกคลื่นขณะที่ร่างสองร่างเดินออกมาอย่างช้าๆคนหนึ่งสวมชุดคลุมสีทองนั่นก็คืออูฮวงอีกคนหนึ่งสวมชุดคลุมสีดำแม้แต่ดวงตาของเขายังดำสนิททำให้รู้สึกแปลกประหลาดอย่างไม่สามารถบรรยายได้อูฮวงเดินไปข้างหน้าโดยเอามือไพล่ไว้ด้านหลังสิ่งแรกที่เขาทำก็คือได้เห็นโจหยวนทำให้เขาตกตะลึงไปชั่วขณะก่อนที่แววตาขี้เล่นจะปรากฏออกมา โจหยวน ข้าหวังเหลือเกิน ว่าจะได้พบกับเจ้าอีกครั้งในป่าที่ถูกทำลายโจหยวนขมวดคิ้วโดยไม่ได้ตั้งใจเมื่อเห็นบุคคลสองคนที่เดินออกมาจากหมอกนั่นก็คืออูฮวงและชายหนุ่มที่สวมชุดคลุมสีดำเจ้าร่วมมือกับทวีปตงซวนเหรออูฮวงตอบอย่างเฉยเมย เจ้าสายตาสั้นหรือไงในอนาคตของข้าก็จะไม่ถูกจำกัดอยู่แค่ทวีปเดียวอยู่แล้ว ทำไมตัวข้าถึงต้องทำให้ทวีปช้างหมามาจำกัดข้าด้วยเหรอ เจ้าช่างไร้ยางอายซะจริงลู่หลัวเยาะเย้ย เจ้าสมคบกับคนตงซวนเพื่อรุมทำร้ายโจเซียวเย่าอูฮวงส่ายหัวน้ำเสียงของเขายังคงเหมือนเดิมขณะกล่าว ความจริงเพียงอย่างเดียวคือผู้ชนะคือความถูกต้อง กระบวนการน่ะไม่สำคัญเลยเนื่องจากมีอุปสรรคขวางทางข้าอยู่ ข้าก็แค่ต้องขจัดมันออกไปโจหยวนจ้องมองเขาด้วยสายตาดุร้าย แต่น่าเสียดายที่เจ้าไม่สามารถบรรลุเป้าหมายนั้นได้ในที่สุดสีหน้าของอูฮวงก็เปลี่ยนไปสายตาของเขาเย็นชาขณะมองไปที่โจหยวน การพบเจ้าที่นี่ก็เป็นความประหลาดใจที่คาดไม่ถึงแต่ก็ช่างน่ายินดี ข้าได้ยินมาว่าเจ้ามีความสัมพันธ์ที่ดีกับโจเซียวเย่าหากเจ้าถูกจับและใช้เจ้าเป็นเหยื่อล่อ เจ้าคิดว่าเขาจะเลือกที่จะมาหรือไม่เล่าแม้ชัดเจนว่ามันจะเป็นกับดักก็ตาม ตูม อู่ฮวงเป็นคนว่องไวและเด็ดขาดพลังหยวนอันทรงพลังระเบิดออกมาจากร่างกายของเขาเหมือนดั่งพายุเมื่อพูดคำสุดท้ายจบลงพลังหยวนของเขาก็เปรียบเสมือนดวงอาทิตย์ที่แผดเผาเปล่งประกายอย่างเจิดจ้าด้วยพลังที่น่าเกรงขามวัด เขารวดเร็วอย่างมากปรากฏตัวตรงหน้าโจหยวนในแวบเดียวปลายเท้าโจหยวนผลักออกจากพื้นเช่นเดียวกันขณะที่ร่างของเขาถอยกลับอย่างรวดเร็วอูฮวงเหมือนดังเงาเกาะติดโจหยวนไม่ว่าโจหยวนจะพยายามหลบหนีมากเพียงใดก็ตามความเฉยเมยเป็นสิ่งเดียวบนใบหน้าของโจหยวนขณะที่หมัดถูกปล่อยออกไป แสงสีแดงสดบานสะพรั่งปรากฏใต้กำปั้นราวกับดวงอาทิตย์ที่ส่องแสงหมัดนั้นทำให้พื้นที่โดยรอบนั้นสั่นไหว ขณะที่อากาศรอบข้างร้อนระอุ อู่ฮวงแสดงพลังอันแข็งแกร่ง พลังที่ครอบงำยิ่งกว่าของจูอิง ดวงตาโจหยวนกระตุกเล็กน้อย เมื่อหมัดพุ่งเข้ามาหาเขา ไม่มีการลังเลใดๆทั้งสิ้นขณะที่พลังหยวนพรุ้งพล่านเข้าไปในร่างกาย ส่งผลให้เกล็ดงูใหญ่ครอบคลุมสีทองปรากฏบนกำปั้น เกล็ดงูใหญ่ครอบคลุม อักขระหยวนระดับ3อักขระมือทองคำดำ โจหยวนปล่อยหมัดออกไป แสงสีดำแผ่กระจายบนเกล็ดสีทองทำให้เกิดประกายทองอมดำ ตูม หมัดทั้งสองกระแทกเข้าหากัน ความโหดร้ายเย็นชาปรากฏชัดในดวงตาอู่ฮวงขณะที่เขาพูดน้ำเสียงเย็นชา เจ้าเชื่อจริงๆ หรือว่าเจ้าจะมีคุณสมบัติที่เผชิญหน้ากับข้าได้โดยตรงพอเจ้าไปถึงระดับเส้นทางสวรรค์แล้วนะช่างไร้เดียงสา ดวงอาทิตย์ที่ส่องแสงจ้าใต้กำปั้นของเขาดูเหมือนจะระเบิดออกมาในขณะนี้ เปลี่ยนเป็นพลังอันน่าสะพรึงกลัวที่พุ่งเข้าใส่โจหยวน ตึง ร่างโจหยวนกระตุกไปทางด้านหลัง เท้าของเขาลากเป็นเส้นยาวบนพื้นขณะที่เขาถูกผลักกลับไป วับ ทันทีที่เขาถูกผลักกลับไปแขนเสื้อโจหยวนก็สั่นไหว แสงสีเขียวและสีดำพุ่งออกมา ความเร็วของมันเหมือนดั่งสายฟ้า ปรากฏขึ้นอย่างรวดเร็วตรงหน้าอู่ฮวง มันก็คือสายฟ้าสีเขียวดำที่มีความกว้างหลายฟุต สายฟ้าและลมพัดวนอย่างรวดเร็วอยู่ภายในลูกนั้น ในขณะที่ได้ยินเสียงฟ้าร้องคำรามและลมหอนอันแผ่วเบา พลังแห่งความบ้าคลั่งแพร่กระจาย มหาวายุอัศนีบาตเสียงที่แทบไม่ได้ยินได้ถูกส่งเปล่งออกมาจากปากของโจหยวนอย่างแผ่วเบา บูม ลมและสายฟ้าระเบิดออก แม้ว่าอู่ฮวงจะใช้พลังหยวนของเขาป้องกันตัวเองในทันที แต่เขาก็ยังคงโดนระเบิดจนโล่ของเขาสั่นไหวอย่างรุนแรง ในขณะที่เขาเซถอยหลังไป10 กว่าก้าวแขนเสื้อของเขาถูกไฟไหม้และฉีกขาด เลือดของเขาไหลเวียนเร็วขึ้น แม้ว่าเขาจะไม่ได้รับบาดเจ็บแต่สีหน้าของเขากลับรู้โกรธจัดเป็นพิเศษ นี่เป็นครั้งแรกที่เขาถูกโจหยวนโต้กลับ เรื่องนี้เป็นสิ่งที่เขาไม่สามารถยอมรับได้ คนที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นมดในสายตาของเขา กลับมีพลังที่จะเขย่าตัวเขาได้โดยไม่รู้ตัว เจตนาสังหารที่รุนแรงฉายผ่านดวงตาของอู่ฮวง เขาสัมผัสได้ว่าโจหยวนเติบโตเร็วเกินไป ก่อนที่พวกเขาจะเข้าสู่ดินแดนซากนักบุญศักดิ์สิทธิ์ หมัดเดียวจากเขาสามารถทำร้ายโจหยวนได้อย่างหนักหน่วง แต่ในตอนนี้เขาได้ปล่อยหมัดเดียวแบบเดียวกันออกไป สิ่งเดียวที่ทำได้ก็คือบังคับให้โจหยวนถอยกลับไปเล็กน้อยเท่านั้น ในความเป็นจริง โจหยวนยังสามารถโต้กลับมาได้อีกด้วย หากยังเป็นเช่นนี้ต่อไป อีกไม่นานสิ่งมีชีวิตที่เคยเป็นดั่งมด ก็จะแข็งแกร่งพอที่จะเติบโตมาเผชิญหน้ากับเขาได้โดยตรง เมื่อคิดถึงฉากดังกล่าวแล้ว เจตนาฆ่าที่แทบพุ่งออกมาจากดวงตาของอู่ฮวงเลยทีเดียว เขาไม่สามารถจินตนาการถึงมันได้ เพราะในที่สุดมันจะกระทบกับความกลัวที่อยู่ในส่วนลึกที่สุดของหัวใจของเขา โจหยวนไม่ได้สนใจเจตนาฆ่าของอู่ฮวง ร่างของเขาถอยหนีอย่างรวดเร็วไม่หยุดแม้แต่วินาทีเดียว ในขณะที่เขาทำสัญญาณให้ลู่หลัวด้วยมือที่อยู่ข้างหลังของเขา สถานการณ์ในปัจจุบันไม่เอื้ออำนวยต่อพวกเขา จูอิงยังคงเฝ้าดูจากทางด้านข้าง และยังมีเด็กหนุ่มในชุดดำที่อันตรายยิ่งกว่าอีกด้วย อันตรายที่เขารู้สึกจากคนหลังนั้น ไม่น้อยไปกว่าจากอูฮวงเลย นอกจากนี้ประสาทสัมผัสทางจิตวิญญาณของเขายังตรวจพบว่าพลังหยวนกำลังเริ่มกวนตัวกันอยู่รอบๆชายที่สวมชุดสีดำ อี ในที่สุดลู่หลัวก็ปล่อยเจ้านกน้ำแข็งน้อยออกมา มันกระพือปีกในทันที แปลงร่างเป็นแสงวาบน้ำแข็งพุ่งเข้าใส่โจหยวนและลู่หลัว ก่อนจะพุ่งเข้าไปในหมอกอย่างไม่ลังเล ในขณะเดียวกันเด็กหนุ่มในชุดคลุมดำที่ชื่อเย่หมิงเพิ่งยกมือขึ้นก็ต้องตกตะลึง เขาทำได้เพียงเฝ้าดูมนุษย์และสัตว์อสูรหยวนหายลับไปจากสายตา เย่หมิงกล่าวด้วยความประหลาดใจ ช่างเป็นเด็กที่ฉลาดซะจริง โจหยวนตระหนักได้อย่างชัดเจนในวินาทีที่เย่หมิงแสดงท่าทางเตรียมเคลื่อนไหว จึงตัดสินใจถอนตัวอย่างเด็ดขาด ตัดสินใจเข้าไปในหมอกทันที ดังนั้นหากพวกเขาจะไล่ตาม ก็ต้องเข้ามาในหมอกเช่นเดียวกัน สีหน้าอู่ฮวงมืดมนอย่างน่าสะพรึงกลัว รู้สึกเหมือนว่าเขาโดนหลอกแล้ว กี่ครั้งแล้วที่โจหยวนสามารถหลบหนีจากเงื้อมือของเขาได้อย่างปลอดภัย เย่หมิงแสดงความคิดเห็น ศัตรูของเจ้าคนนี้ไม่ธรรมดาเลย เขาเพิ่งมาถึงระดับเส้นทางสวรรค์ขั้นต้นเท่านั้น แต่แม้แต่จูอิงเองก็ยังคงต้องพ่ายแพ้ อูฮวงไร้ความรู้สึกขณะมองไปทางเย่หมิง ถ้าเจ้าจับเขาได้ โจเซียวเย่าจะต้องตามหาเราอย่างแน่นอน เย่หมิงหัวเราะเบาๆ ถ้าเขามีค่าขนาดนั้นจริง เราก็จะประหยัดแรงไปได้เยอะ เราจะไล่ตามไป แม้ว่าโจหยวนจะฉลาดหลักแหลมและเลือกที่จะซ่อนตัวอยู่ในหมอกก็ตาม เขาไม่รู้ว่าหมอกนั้นไม่สามารถกีดขวางสายตาของข้าได้หรอก เย่หมิงยิ้มเล็กน้อย แสงประหลาดปรากฏขึ้นในดวงตาที่มืดสนิทของเขา ขณะที่น้ำตาหยดลงมาจากหางตา โลกเบื้องหน้าของเขาเริ่มเปลี่ยนแปลงไป ชั้นหมอกค่อยๆจางลง ร่างมนุษย์สองคนและสัตว์อสูรปรากฏขึ้นในสายตา ทางนั้น ไปกันเถอะ นิ้วของเย่หมิงยืดออกไปและชี้ไปในทิศทางหนึ่ง อูฮวงเป็นคนแรกที่พุ่งไปข้างหน้า ร่างของเขารวดเร็วราวกับสายฟ้า ขณะที่เขาไล่ตามความอาฆาตแค้นก็เย็นชาฉายชัดในดวงตา โจหยวน คราวนี้เจ้าหนีข้าไม่พ้นแน่ ข้าจะไม่ให้โอกาสเจ้าเติบโตอีกต่อไป เพราะงั้น ที่นี่จะเป็นหลุมฝังศพของเจ้า เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่ 88 เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โหกำลังสนุกเลย เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามรับฟังในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ตามรับฟังอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้งเพิ่มภาคที่ถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายครับ